ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม AnimeSquadSimulator นะครับทุกคนเป็น map ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนถ้าดูอยู่ก็พี่ก็ stream ให้ดูนะว่าพี่เล่นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็แบบมีน้องๆให้แบบพี่เล่นนะครับ ก็น้องคนนั้นแหละน้องคนไหนไม่รู้อะแต่ก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างนะว่าพี่ก็ลืมเหมือนกันว่าคนไหนบอกให้พี่เล่นนะครับตี 1นะครับประมาณตี 1:21นะตี 1:21ครับก็พี่ก็ทำคลิปให้พวกเองดูแล้วแหละก็จะลงตอนเช้านะครับ ก็วิธีฟาร์มแล้วก็วิธีเล่นเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยแบบลึกเท่าไหร่นะครับ แต่จะบอกวิธีเล่นหลักๆ เลยนะกันว่าวิธีเล่นแบบนี้เล่นยังไงนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ไปดูดีกว่าทุกคนก็ก่อนจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ ทุกคนใครยังไม่กดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยเด้อไปดูเลยดีกว่า let's go ก็อย่างแรกนะครับ ทุกคนก็รู้เลยครับว่าใส่ตัวได้แค่ 3 ตัวนะครับกระเป๋าเต็มคือ 20 นั่นเองนะทุกคนกระเป๋าเต็ม 20 แล้วก็ใส่ได้ 3 ตัวนะครับ เกมนี้หลักๆเลยคือมันไม่มีสุ่มไข่นะครับ ไม่มีสุ่มไข่นะ ไม่รู้มันเป็นเซิร์ฟ beta หรือเปล่านะครับ แต่มันไม่มีป้ายบอร์ดนะครับ น่าจะเป็นไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือพี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้กันว่าเป็นเซิร์ฟ beta หรือเปล่านะครับเปิดให้ทดลองเล่นหรือเปล่า ก็หลักๆเลยไม่มีเปิดไข่นะครับ แล้วก็ไม่มีการตอนแรกเราจะมีลูฟี่มา1ตัวนะทุกคน แล้วเราก็ไล่ตีอ่ะไล่ตีแบบตัวไปเรื่อยๆ วิธีดูว่าโหดไม่โหดดูยังไงใช่ไหมครับ ดูที่เลือดนะทุกคนเห็นไหมดูที่เลือดนะครับ อันนี้คือเลือดนะครับ28นะ เวลาเราแพ้ใช่ไหมทุกคน คือถ้าเราแพ้เราก็ต้องตีใหม่นะครับ สมมุติถ้าเราคิดว่าเราสู้ไม่ไหวนะครับ แล้วก็หาตัวที่เลือดน้อยกว่านี้นะครับ หาตัวที่เลือดน้อยกว่านี้นะ อันนี้คือเลือด400กว่านะครับ อันนี้คือด่านแรกนะทุกคน ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ด่านใช่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปดู มีทั้งหมด 5 ด่าน 4 ด่าน มี 4 ด่านนะครับ ตอนนี้พี่อยู่ด่านที่ 2 นะ พี่อยู่ด่านที่2นะครับ ก็พี่ฟาร์มมาได้ระดับ1แล้ว ก็ถือว่าโหดอยู่แหละพี่ก็ได้แบบตัวโหดๆอยู่นะครับ อันนี้คือตัวโหดนะหนีตีนะครับ ตีไปตีมาเห็นไหมตีไปตีมา แล้วก็จะเอามาเป็นเพื่อนเป็นพวกนั่นเองนะครับ ทุกคน มันจะมีแบบ fail หรือไม่ fail นะครับ อันนี้คือพี่สะสมเหรียญมา 81 และ 87 แล้วทุกคนเห็นไหมอันนี้คือขายนะครับ ถ้าเราไม่เอาคือเราก็ขายทิ้งนะครับ ขายทิ้งมันก็ได้เงินนะครับ ทุกคน แล้วก็ถ้าสมมุติถ้าน้องๆอยากได้ตัวใช่ไหมครับ คือน้องๆก็จะกดตรงนี้นะ กดปุ๊บเราก็ต้องซื้อเหรียญนะครับซื้อเหรียญอันนี้คือ1เหรียญอันนี้5เหรียญอันนี้10เหรียญนี้25เหรียญนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนคือการจะได้ตัวคือเราต้องซื้อเหรียญนะครับซื้อเหรียญมาเรื่องว่าเป็นพวกอ่ะมันจะมีแบบ fail ด้วยนะถ้า fail มันคือจะไม่ได้ตัวนะครับถ้าไม่ fail ก็จะได้ตัวนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปปลดด่านเลยนะกันด่านต่อไปคือด่านที่3นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองนะมาแล้วทุกคนอันนี้คือด่านที่3นะครับด่านนารูโตะเยเคทุกคนโอ้นารูโตะเลือด40,000เลยวะทุกคนเลือด40,000พี่ลองตีนารูโตะดิไหวไหมอันนี้คือพี่ไหวนะครับนารูโตะพี่ไหวนะพี่ต้องหาระดับโหดๆกว่านารูโตะนั่นเองนะครับอันนี้ระดับยากอยู่นะครับระดับยากพี่ก็ เหมือนจะไม่ไหวนะครับทุกคนน่าจะดูนะทุกคนถ้าเราไม่ไหวจะเป็นยังไงนะครับ ดูดิทุกคน โอ้โห โอ้โห เลือด40,000พี่ไม่ไหวทุกคน โอ้โหเห็นไหมมันก็จะเริ่มใหม่นะครับแล้วก็หาตัวใหม่นั่นเอง อันนี้เลือด130,000ไม่ไหวทุกคนเราต้อง นี่ตัวนี้พี่อาจจะไหวนะลองดูดิไหวหรือเปล่า น่าจะไหวเลยครับทุกคน ไหวปะเอาโห อีกตัวหนึ่งพี่ตกไปแล้วทุกคนมันตบพี่ไปหนึ่งตัวไหวทุกคนไหวทุกคนเห็นไหมปึ้งปึ้งปึ้ง พี่ต้องเอาตัวนี้เป็นพวกว่ะทุกคน นี่ตีตีดิ สวยเป้งเห็นไหมอันนี้คือพี่ซื้อเหรียญนะครับพี่ซื้อเหรียญมาจากอีกฟากหนึ่งนะพี่กดใช้เลยสมมุติถ้าเป็นพวกมันจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเป็นพวกมันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนมันจะเด้งมาเลยนะอันนี้คือเป็นพวกนะครับทุกคนแล้วเราก็ดูในนะครับดูในนี้นะในกระเป๋านะเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ออกไปแล้วกันอันนี้กดออกนะครับกดเอาตัวนี้ออกไปนะเอาติ๊กถูกออกปุ๊บแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่แทนนะครับกดใส่แทนเลยปุ๊บก็เป็น3ตัวแล้วอุ้ยตัวนี้โหดมากนะครับ damage อยู่ที่ 1,400 นะครับ 26K ก็ 26,000 นะครับทุกคนแล้วเราก็กดอัพได้นะครับมีการอัพด้วยนะพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้น่าจะ ulti นะครับอันนี้3คือ ulti นะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้พี่มี3ตัวแล้วแล้วก็โหดระดับ1แล้วแหละเราฟาร์มเงินได้ประมาณ 4,000 นั่นเองนะทุกคนเป็นอะไรที่เยอะอยู่นะดูเงินเข้ามาปุ๊บ เห็นปะเงินจะเข้ามา 4,000 นะครับถามว่า auto click มันมีนะครับ auto click ฟรีนั่นเองนะทุกคนเราจะเอาค่าพื้นฐานนะครับนี่เห็นไหมไอ้นารูโตะน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละไอ้พื้นฐานนะครับแล้วกดไปนะครับแล้วก็ขายแล้วก็กดขายได้นะครับขายนารูโตะนี่เป็น sell นะครับเห็นปะครับสมมุติถ้ามันตีจบมันก็คือตีจบเลยครับไม่ต้องแบบรอ15วิหรือ10วินั่นเองนะทุกคนถ้าเรากดขายนั่นเองนะครับอันนี้คือกดขายนั่นเองนะทุกคนเห็นปะเราก็ไม่ต้องรอนะครับ แบบนี้ง่ายๆเลยหลักๆเลยนะครับไม่มีไข่นะครับก็เหมือนแบบให้เราซื้อเหรียญนะครับแล้วก็มาหาพวกเอาข้างล่างข้างหน้าแทนนะครับข้างหน้าด่านแทนนั่นเองนะครับทุกคนคือเราก็ต้องเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนนะครับซื้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนมันก็เล่นยากอยู่นะทุกคนระดับต้องคนมีเวลาจริงๆอะ K นะทุกคน AFK มันก็มีนะเห็นไหม fail จะคือเราก็ไม่ได้ตังค์นะครับแล้วเราก็เหมือนคล้ายๆเสีย 40,000 ฟรีนั่นเองนะทุกคนก็เหมือนเราเสีย 40,000 ฟรีเข้าใจปะเหมือนแบบเสียเงิน 40,000 ไปแล้วครับทุกคนเห็นไหมตาละ 40,000อะทุกคนโหดไม่โหดอะ นั่นแหละครับทุกคนก็มีประมาณนี้ดีกว่าทุกคนถ้าอยากให้ทำคลิปต่อนะครับเดี๋ยวก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้ต่อแล้วก็สอนวิธีฟาร์มนะครับตั้งแต่ด่านแรกไปด่าน2ไปด่าน2ไปด่าน3นั่นเองนะครับก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้พี่ทำนะครับทุกคนก็นี่ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีวิธีเล่นสอนเทคนิคเล่นเฉยๆครับ มี auto วันนี้ก็มาสอนนะครับคร่าวๆนะหลักคร่าวๆ แล้วก็สอนวิธีการแบบดองเหรียญเอาไว้นะครับ ดองเหรียญเอาไว้มาอีก map หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ก็พี่ stream ทุก1 ทุ่มนั่นเองนะครับทุกคน stream ทุก1 ทุ่มทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ กดไลค์กดเยอะๆนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยเด้อ ก็วันนี้bye bye ครับ see you ครับ
Together, but it's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play I'm with you, oh baby. แต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Let me get you off my life, sweetheart, do you know?